ตึ๊ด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 หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวหล่อเฟี้ยว แดบแดบแดบ เมื่อวานผมไปเข้าห้องน้ำ เมื่อวานผมไปเข้าห้องน้ำสาวๆปีนเขาอ้าว แมวแช่นี้
เฮ้ย ทำไมมันน่าเบื่ออย่างนี้วะ โอ้สุระไปไหนกันหมดวะเนี่ย สุระ สุระ สุระเว้ย
ฮะสุรเมลเรียก
สุลเมลเรียก
ฮะสุรเมลเรียก ฮะสุรเมลเรียก
มึงมาทำเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ใจเย็นก่อน
สุรเมลเรียกกันดิ
สุรเมลเรียกไอ้เหี้ยกูก็เรียกเหมือนกัน
เรียก
เรียกกันเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไปเลยไปเลย โอ้ย แม่งว้ามาไงวะ
กูร้อน
หัวเลย
โอ้เหี้ยเลย
มากันแล้วเหรอ
ก็มึงเรียกไง
โอ้โห
มาไวดีเนาะ
เอาเจ็บเลย
เพื่อนกูเจ็บตัวเลย
มายังไงกัน
ผ้า
มาไงกันนะพี่
ว้ามาวิ่งมาดิซักผ้ามาเมื่อกี้โอ้โห
นอนอยู่ดิ
ขี้แท้ๆยังเรียกกูกูเรียกแค่กูต้มยำกุ้งอยู่กับเมียกูเนี่ยมึงให้กูมาเนี่ย
โอ้โห
เอาหน้าพี่ มันต้องมีการรวมญาติกันบ้างว่าแล้วก็ ไปดีกว่าไป
ไปโอเค
Let's go
ทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อ้าวอีกครั้ง
โอ้โหมีเสีย
สวัสดีครับ
พวกผมสุระครับผม
วันนี้ก็มารวมตัวกันครบแล้วนะครับ
ครบเหรอ
เหี้ยอะไร
ใช่พูดอีกทีนึง
เอาไม่ครบเหรอ
ไม่ครบพี่
อ้าวลืมเพื่อนขอโทษนะ
วันนี้ขาดใครมั่ง
ก็จะเป็น
โอ้ยเยอะนะ
เยอะไล่ชื่อที่คุณสอง
ชื่อเดิมยังแทบจำไม่ได้เลย
วันนี้มึงแต่งตัวยี่อะไรมากูถามมึงหน่อยดิ
ไม่รู้มอเตอร์ไซค์
ผมมอเตอร์ไซค์ มึงดู MotoGP มากไปเปล่า
กูเจโช
เจโช ไปกาบิยาเฟ่นะ
เออกามิกาเซ่เซ่ให้เรา
พอมึงเป็นอะไรเนี่ย
คนบ้า
บ้า
ใจ
โอ้ยทำพี่
พูดดิมองตรงเลยหันไปเจอบ้าเหนื่อยใจ
บ้าสตูดิโอเราธรรมชาติมากเลยนะครับผม
ก็มั่งตะขาบมั่ง
ไม่ใช่
ไม่ขนาดนั้น
อะไรมึงแต่งตัวเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ขับ10 ล้อดิ
สิบล้อขับทางไหน
ฮะ
ขับทางไหน
แถวบ้านเนี่ย
แถวบ้านไกลไปเหี้ยคูบอลแม่งซอยแคบชิบหาย
ไม่ได้กูถามก่อน ไม่มีคนตกมันเลยเหรอ
อ่ะโอ้โห
เอาแล้วหน่อยเอาแล้วหน่อย
ว่าแต่ว่ามึงเป็นอะไร
เป็น
เออกูก็ยังนิ่ง
โอ้
โอ้ยใจเย็น
เฮ้ยใจเย็นดิ
ใจเย็นดิใจเย็นดิ
พูดช้าพูดช้าเฮ้ยใจเย็นลูกใจเย็น
ไม่ได้นะ
อยาก
เป็นไรครับเป็นไรครับผม
เป็น อ๋อ
อ๋อ เป็นที่อะไรนะครับผม
นี่ก็ยึกยักช้าเหลือเกิน
นึกไม่ออก
มึงก็บอกเข้าไป
ไอ้พวกไงพวกขับมอเตอร์ไซค์กับคาเฟ่ไง
คาเฟ่คาเฟ่อ่ะมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
เออ มอง
พอเลยวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสไตล์สุระนะครับผม
เป็นธีมสด
ธีมสดเลย
คิดสดด้นสดที่มีเมียหมดแล้วเหรอ
มีหมดแล้ว
ผมไม่มีเมียครับ
ไม่มีกูไม่มีเหมือนกัน
กูก็ไม่มีโอ้ยฐานอากาศร้อนมากเลยอะ
ไม่มีเหมือนกันกลับมาพี่กลับมากลับมากลับมา
กลับมาเอ้ย
อะไร
เอ๊ะมึงออกตัวแรงจัง
ไอ้เออมา
เอออยู่มึงเอออยู่
วะ เฮ้ยที่ข้อสมองหลุดแล้วเฮีย
ปล่อยมันเจ็บกลัวพอแล้วเรามาเข้าเรื่องเกมกันดีกว่านะ
เฮ้ย
นั่นน่ะสิ
ผิด character
เอา character
โอเค
ฐานอากาศฐานอากาศ
ปะ เริ่ม
ไปไหนอะ
ไปดูไปหาเกมเล่นกัน
ไปขับสิบล้อ
เกมสดมาเลยแล้วกันนะไปเลยดีกว่า
สุดท้ายนะ คลิป battle ที่เราเต้นแข่งกัน
แหม
ผมก็ผู้ชนะครับ
ไหน
ตบมือ
รอเฮียอะไรตรงครับ
เยี่ยมไปเลย
ตบมือ
พอแล้ว
ก็ คนแพ้ที่เราตั้งกติกาไว้ก็ต้องโดนลงโทษนะ
ผมโดนอีกแล้วอ่ะ
ขอยืมสโลแกนสุรบอล คนแพ้ก็ต้องดูแลตัวเองนะฮะ
อ้าวไปยืมเขามาทำไมเอาตบมือดิ
ตบมือ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสุรเมลจะโดนอะไร เดี๋ยวไปดูแล้ว นั่งสเท่เลย เดี๋ยวฝากผ้าก่อน
เอาทำอะไรอะพี่
นี่ไง จะมีสีนะฮะ ก็บทลงโทษวันนี้ก็ สีเนี่ยครับ โอ้โห มีรอยสักด้วย เดี๋ยวผมจัดการให้
นี่คือบทลงโทษของสุรเมลนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเกมแรกกันดีกว่า ว่าความซวยจะไปอยู่ที่ใครของชาวสุระเรามาเจอกันครับ
เอาพอแล้วเหรอ
ครับสำหรับวันแอนเดสหรือโอนได้ออกของเราเกมแรกนะ ถุงเท้าที่สวมพระบาท จะมาลองเข้าไปในพระโอษฐ์ดู รับรอง มันจะเป็นยังไง
มีฝุ่นด้วย
ครับ และคนสุดท้าย เป็นคนที่ต้องโดน
เริ่มเฮ้ยไป
โอ้ย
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 อด
โอ้ย
สุรบอลทอดไก่ขาย
เอาหนึ่งสอง เฮ้ย อ้าวอ้าวกูกับมึงซะแล้ว
ชนะรอดนะ
สามเป้านะ
ชนะรอด
เฮ้ยเอาดิสามเป้าสามเป้าชนะ
เฮ้ยเออก็ชนะรอดดิสามเป้าสามเป้า
สามเป้าเหรอ
สามารถชนะรอด
สามเป้าสามเป้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเครื่องมือก่อน
2ใน 3 2ใน3พอเลย
ปึ๊บหนึ่ง
โอ้ ยสอง
หนึ่งครับ
ครับหนึ่งนะครับ
เป้าเดียวเป้าเดียวเดี๋ยวโหเป้ามึงลุ้นเยอะกัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหนึ่งเท่าไอ้เจ้า
โอ้ ยหนึ่ง
โอ้ย 2-1
โอ้ย โอ้
โอ้ย 2-2 ครับผม
ยโอ้ย
ดิวนะ
เป้าสุดท้าย
ดิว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 
ดิวสองฮะ
ดิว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 
ดิวสอง
สองเดี๋ยวสอง
ลุ้นลุ้นดิหนึ่งสองไปไป
เอาสุดๆนะ
โอ
เอาแล้้ว
ย
ไป
โอ้ย
โอ้ย
กูละสะใจ
สุดท้ายก็โดนให้เลือกว่าเอาคู่ไหนข้างไหนดีอะ
แล้วแต่มึงเลยเหี้ยถุงเท้าใครก็ไม่รู้ตีนใครแต่ตีนใครโอ้
วิธีเลือกดมกลิ่น ไอ้เหี้ย
แม่งเต้นกูชนะกูจะกลับมาโดนไอ้เกมโอ้โห
อ่ะให้มึงดม นี่คือมันถุงมือหมออ่ะไม่มีอะไรมากนี่
สัก5 วิ
5 วิ5 วิมีนาฬิกาอยู่ไม่เป็นไร พร้อมหรือยัง
อาการเป็นไงบอกหมอสิ
อาปากกว้างๆนะจ๊ะโอ้ยหินปูนบานเลยใช่
มีช่องทางไม่รู้ดิ1 2 3 1 3
ไอ้เหี้ย
รับเหี้ยเนี่ย เออเป็นไงรสชาติ
แม่งเค็มๆไงไม่รู้
อ่ะให้ดมอีกที
พอแล้ว เกมที่สอง มะยม
หนึ่งแก้วเลยเหรอ
เปรี้ยวปี๊ดเปรี้ยวปี๊ดแต่ไม่เป็นไรครับมีเครื่องเคียงให้คือพริกเกลือ
น่าอร่อย
เด็ด
มึงเคยถามกูไหมกูอยากกินหรือเปล่า
ถามท้องไส้กูไหมเนี่ย
ยอมโดนอ่ะ
รู้สึกคลื่นไส้ไงไม่รู้อ่ะ
มาเอาเลยดีกว่า
มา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 
โอ้ยออกโอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
วินว่ะ
ทำไมต้องมาเหลือพวกเหี้ยนี่อีกแล้วเนี่ย
อืม
เสริมดวง
อืม
ไม่ได้ช่วยเหี้ย
กูรักสองโดนอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเดียว
เอาเดียว
เป้าเดียวเลยดีกว่า
พึบพึบโอ้ยเห็นอยากโดน
โอ้ยไอ้พ่อหนุ่มตัวแดงนั่งเลย
โดนอีกแล้ว
ตาม
คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เขารักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี
สามแล้วนะครับผม ก็ถึงเวลาที่จะต้องชำระแค้นกันมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หยิบให้เขาดูไงว่าอะไร
อ๋อ มึงกลัวไม่รู้ไหมว่าเป็น
เฮ้ยไม่โฆษณา
เกมที่สาม
ไม่โฆษณานะโอเค
อ๋อน้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานครับ
น้ำยาล้างจานนะครับผม
แต่ฟ้าเขียว
ฝาเขียวฝาเขียว
อยากเป็นสปอนเซอร์ติดต่อมาที่1885
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น
โอเค
น้ำยาจางลาน
ครับผม
ล้างจาน
ล้างจานมึงนี่ก็แมงเมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
พูดอะไรไม่เคยถอกเลย
ถูก
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ยช่วงนี้
พอละมาเริ่มเลย
โอเคครับผม
รู้สึกว่าชักคุยไม่รู้เรื่องแล้ว
เฮ้ยคุย
คุย
อ๋อ
ไม่แหม
เฮ้ยแต่เมื่อวานพี่ไปใส่บาตรมาพระควยพร
นี่มึง โอ้ย
คุย
พอแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรากินกับบานเลยผมเหลือแค่นี้
โอ้ยเหี้ยแดกกันเลย
ใครเหลือคนสุดท้าย
สระผมนะจ๊ะ
สระผม รู้จักน้ำยาล้างจานซาลอนไหมคะ
มาเริ่มเลยดีกว่า
เอ้าหนึ่งสองไป
มา โอ้ย
ไม่ร
เฮ้ย ดูดีๆนะดูดีๆนะ
อด
ดูดีๆนะ
โอ้ย
อุ้ยรักพี่มากเลย
ตายแล้ว
เหยียบตีน้
โอ ยออก
อ้าว
เหลืองรอด
เหลือไอ้คนผมยาวไปด้วย
เป้าเดียวเลยวัดใจ
สามเป้าแล้วกัน
เฮ้ยเป้าเดียววัดใจ
เอาเดี๋ยวไว้ใจเรา speed
โอ้ย
เป้าเดียวเลย
เกมดีกว่า
มึงเกรงใจรถกูหน่อย
มึงเกรงใจผมที่กูมีบ้าง
เอา ฝากปืนก่อนนะครับ
ฟัง
เกรงใจในขึ้นถังหน่อยเลย
ไม่ขึ้นละเดี๋ยวขอเต้นหน่อย
ขอจับมือหน่อยครับ
โอ้แม่นี่คุยนี่คุย
เป้าเดียวเลยเหรอ
เป้าเดียว
ขอจับมือหน่อยครับ
แน่นี่ไข่กู
พอแกมาแก้วซอยถอย
เอา
หนึ่ง
เนี่ย
พอแล้วสอง
โอ้ ปึ๊บโอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยโดน
รอ
โดนจนได้
ผมยาวซะด้วย
และแล้วนะครับผม เขาเรียกคติโอ้ยโดนคุย
โอ้ยคิดหนักเลย
นั่งลงครับนั่งลง
คิดหนักเลยเรื่องสระผมเนี่ย
คติประจำใจผม
เฮ้ยเอาตัวนี้อ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็โอเคได้หมดอะตามๆดีเปียกไข่
เดี๋ยวใจเย็น
ครับผม เดี๋ยวก็ คติประจำใจของผมนะครับผมซูรบอสทอดไก่ขายก็ คนแพ้ ก็ต้องดูแล
เมียตาย
ตัวเอง
ผม โทษนะพี่นะ
จะบวชได้เรียนแล้วนะลูก
โอ้ยเย็นกางเกงกูยืนไม่ได้
โอ้ ย
ยืนเลยนั่นแหละ
จะได้บวช
โอ้ยยืนทำไมยืนทำไมยืนทำไมโอ้ไม่ใช่หรอ
โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นเลย
โอ้จะได้บวชจะได้เรียนแล้วนะลูกเอ้ย
ตั้งใจตั้งใจบทตั้งใจเรียนนะ อยู่เฉยๆเงยหน้าขึ้นหน่อยเงยหน้าขึ้นหน่อย
โอ้ยล่าแล้วล่าแล้วอุ้ย
โอ้โหหัวเหนียวอ่ะ
มึงก็เอาสักเกี้ยงเลย
ใส่น้ำพี่ใส่น้ำจอนจอนจอน
เฮ้ย เย็น
ตอนชาวไร่ปะ
โอ้โห กินเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยว
คิดถูกแล้วที่มึงใส่รองเท้ามา รองเท้าแบบนี้มา
โอ้ยเยี่ยมไปเลย
ไอ้สัตว์
โอ้โหเยี่ยมไปเลย
เสียว
โอ้โห
ต้องเกาด้วยเกาด้วย
โอ้ยเสร็จยังนะเสร็จยัง
โอ้ย ติดมือ
เสร็จยัง โอ้โหเยี่ยมไปเลย
จากคนผมตรงตื่นมาพรุ่งนี้ผมมึงหยิกอ่ะ
เยี่ยมไปเลย นากูเสร็จแล้วนะเว้ย
เออกูยังไม่เสร็จไอ้สัตว์
มามามาพอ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 โอเค
เอาพอดี นะ
กูอยากจะบอกว่ารอยสักนี่ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรมึงเลยเนี่ยฮะ
ผมไม่ได้ช่วยอย่างนี้
อ๋อ
โอ้โหย
เหนียวไอ้สัตว์
ดูหัวเลย
เหี้ยเหล็ง พอกินนะ
มันจะหมดไหมเนี่ยเฮีย
เอานะ
แม่งได้ว่ะ
โอ้ยเหลงมันจะหมดไหมเนี่ย
หมดหมดหมด ไม่ออกพี่ไม่ออก เรียบร้อย ร้อย ครับ ก็ เหลือเกมสุดท้ายแล้ว สำหรับวันนี้ แต่คงอาจจะไม่สุดท้ายสำหรับบางคนนะฮะ ตากล้องเป็นไรเนี่ยตากล้องสะอึกนะฮะ ก็
สะอึก
ย้ายที่นั่งนะครับ จากสตูดิโอสุดโลกล้างของเราอยู่ที่เดิม นะฮะ เดี๋ยวมาดูเกมสุดท้ายดีกว่าว่าใครจะโดนและจะเป็นใคร
สุรบอส ทอดไก่ขาย ย้ายที่นั่งและแล้วผมก็ยังอยากจะเห็นไอ้หน้ามือกล้องของผมอยู่
มือกล้อง
พี่ไม้นั่นเองนะครับผม
สัตว์กูขี้เกียจถ่ายแค่นี้กูสะอึกแล้วสะอึกอีกไอ้เหี้ย
รักพี่กูมากเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์แต่กูหัวเปียก
ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกมสุดท้ายจะเป็นใครและใครจะโดนเดี๋ยวเจอกันครับ ครับก็เกมสุดท้ายแล้วนะเพื่อนนะ
เพื่อนเลยเหรอ
ไม่น่าเรียกกูว่าเพื่อนแล้วไอ้สัตว์
ทันตุก
แต่เราสองคนยังไม่โดนเลยนะเว้ยเพื่อน
เดี๋ยวก็โดน
ใช่ใช่เฮ้ยเกมสุดท้ายนี่แม่ง
เฮ้ย ดูคนซ้ำดิเฮียกูไม่โดนไม่ไหวแล้ว
ง่ายๆป่วนเซเว่นมาดิเอาหน่อยออก
แต่คนก็ทำเยอะแล้วนะ
เฮ้ยอย่าเหมือนเขาดิ
เฮ้ยเรา อย่าเหมือนเขาอย่าเหมือนเขา
ก็เอาให้หนักไปเลยก็ได้แล้วแต่กูไม่โดนอยู่แล้ว
มา
โหนี่ไข่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ เขาเรียกตกเปล
มา
เลี้ยงมาดีเลี้ยงมาดีน้อย
โอ้น้อยออก
ขาวรอดโอ้ย รักจุงเมย
กูอยู่อีกแล้วเนี่ย
โอ้น้อยออก
ออก โอ
กูอยู่อีกแล้วเหรอ้
ยผมรอดครับ
กูอยู่อีกแล้ว
สุรบอสทอดไก่ขาย
อย่าให้สุรเหลงโดนว่ะ
เอาเป็นว่า3เป้าแล้วกัน
อ่ะสามเป้า
ลุ้นๆหน่อย
มาสาป้ามากันสุดท้ายลุ้นๆเลย
ลุ้นๆหน่อยลุ้นๆหน่อย
นี่ไข่ใช่ไหมครับ
ไป หนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยได้แล้วหนึ่ง
นัดได้ไปหนึ่งนะครับ
ได้แล้วหนึ่ง
หนึ่งตั้ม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 โอ้ย
โอ้ยหนึ่งเท่าครับผม
ตั้มโอ้
โอ้ ย 2-1ครับผม
ย
โอ้ย2-2ครับดิวครับผมอีก2
ดิวดิวดิว
ดิวสอง
แต้มนะครับ
พืช
โอ้ยอุ้ยเสียวเสียว
โอ้ย 1ครับผม โอ้ย 2
โอ้ยเดี๋ยวใหม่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 กูได้
ดิวใหม่ดิวใหม่ มึงเป็นเฮีย
อะไรเด้อ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
โอ้ยหนึ่ง
โอ้ย1ครับผม โอ้ย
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 คนคิดเกม
แป๊บหนึ่งนะครับ
ขอหนักๆผมยังไม่จบครับ
คนแพ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนแพ้
ดูแลตัวเอง
นะครับผม
สรุปเรื่องอะไรครับ
คออ้วกไม่สัตว์เมาเนี่ย
ไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย
งั้นก็เอาเป็นว่าไอ้ผลให้ก็เอาแบบขอบ้า
เดี๋ยวเจอกันในเซเว่นแล้วกัน
จบ
เซเว่นเจอกัน
แล้วมึงเจอกูแน่
ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิจิทัลไนไลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ
ครับผม ก็โดนจนได้ในครั้งนี้ครับสุรเหลงเซ็งตัวเหม็น ก็จะไปป่วนเซเว่น แจ็คพอตโดนที่กูจริงๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่ามันจะทำเฮียอะไรในเซเว่นไปกันครับ พร้อมแล้ว
อ่ะเรียบร้อย เช็คข้างล่างด้วย
ใครก็สั่งหาตัวซิกู
มา เฮ้ย
เอายังไง
เอาดิ
โอเค สุรเล็งนะฮะ เข้าเซเว่นกัน หมายังหลบไปที่ดู
เฮ้ยยังขำ
จะกินอะไรพิเศษไหม
ไม่เอาพี่เดินไปเลยพี่เดินไปเลย ให้ทำมาม่าให้หน่อยดิ
แล้วกูต้องมาโดนเกมอะไรบ้าๆเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
กินมาม่าใช่ปะ
ไม่มามาม่า
เอาว่าอะไร
ไอ้ต้มยำทะเลหม้อไฟยำยำอ่ะอันซ้ายสุด
เดี๋ยววะ
นั่นแหละนั่นแหละ
กูแกะไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวทำเองทำเองไปไปไป
ครับก็หลังจากที่ผมโดนเกมสุดท้ายฮะ ต้องแต่งตัวเฮี้ยๆอะไรไม่รู้มาเซเว่น ครับ โชคดีคนยังน้อย
ตอนนี้ทั้งเซเว่นนี่มีพนักงาน2คนแล้วก็ลูกค้าอีกคนหนึ่งอีกท่านหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับผม2 3คนครับ
โอเคเอาเป็นว่ามึงต้องมาม่าก่อนเลย
โอเคอ่ะงั้นพี่ถือใช้กล้องหน้าตัวเองก่อนเลยอ่ะไม่ได้เว้ยพี่ถ่ายเมลก่อน
ครับก็ โดนนะฮะ ก็
รู้แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไปร้าน
เมื่อคืนงานเลอะเทอะเมื่อคืนงานเลอะเทอะ เลอะมาก มีพี่เหลง เลอะหน่อย ผมก็เลอะ
เฮ้ย
เลอะไม่
มึงทำอะไรมาเนี่ย
เราจะดูเสื้อไง
เลอะไม่เยอะหรอก
หุ่นดีไม่ได้เลยมึงเนี่ย
โอ้โห
ข้างในมีอะไรไหม
ข้างในไม่มีฮะ
มีกรวยครับผม
ขอดูบ้าง
โอ้ยไม่มีอะไร
แย่แย่แย่
เมื่อวานเมื่อคืนใครไม่โดนเนี่ย
ผมคนเดียว
เอาแม่งเลยเปล่า
ผู้ชนะ10ทีครับผู้ชนะ10ที
สองทีแล้วสองทีแล้วผมอ่ะ
กูนี่แม่งเหี้ยจริง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
นี่เหนียวหัวเลยเนี่ย
ของเขาเลยแต่แม่เบี้ย
แม่เบี้ยแม่เบี้ยแม่
แม่งเอาหมดแต่ตอนนี้
เอามุกเขามาเล่นหมดเลยนะเราอ่ะ
ไม่เคยมีมุกของตัวเอง
พูดไม่ค่อยจะถอกเลย
ถูก
อ้าวเหรอ
เล่นไปแล้วช่วงต้น
พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้งไอ้พวกสุราที่ไม่ได้มานะ อยากจะเตือนไว้นะ มึงโดนกูแน่ตาหน้า กูอ่ะผู้ชนะ นะ
กูจะจับตาดูผู้ชนะ
เออ
เดี๋ยวช่างมันเถอะ
ทำไมอ่ะ
กลับกันดีกว่า
กลับเลยเหรอ
เออแล้วตอนมาเรามาไงวะ
เอา
นั่นน่ะสิ
เอา warp มาเนี่ยเหรอ
เอ้าเหรอกลับงั้นเนี่ย
เอา warp เด็กเนี่ย
อ้าวแล้วกูอ่ะ กลับมากูเดินมา กลับเดินกลับก็ได้
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอนเมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ย ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวายวายปาดเปรียวเฟี้ยวฟ้าวรถโดดคนดีพี่ไม่โชว์พราวทอบึ้มพี่ยาวก้อยเห็นกัดฟันบอกปาดลูกบอสขูดชามไล่เม็ดน็อตเลดโอเชนปั๊มลอยอิตาลีอยากนั่งฟีโนเคอาท่อตีโชคพี่ใหญ่ดียังไงดีโว้ย ลองขึ้นรถพี่นิดซีนอนเปลี่ยนมาใหม่ ยืนชักปาดเร็วงามไส้ทำไมถึงใจเดี๋ยวพาเปลี่ยนแคม หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นรถตากแดดเมื่อวานแว้นรถตากแดดสาวๆมองแปลกเฮ้ยพี่แจ๊คใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปคลองถม เมื่อวานแว้นไปคลองถมสาวๆยืนชมเฮ้ยตาดมใช่ไหมเนี่ยบ้าเหรอ ไอ้พวกเด็กแว้นฟังเพลงสแกนจิกเด็กสกอยชอบแข่งมอไซค์ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่